อสูรพลิกฟ้าเล่มที่ 63 บทที่ 2073 พรากสะ ฐาน ฮั่วฝูเฉินจากไปโดยไม่กล่าวอันใดอีกทิ้งให้ฮั่วฉายหลี่ได้แต่กังวล พี่หยุนท่านจะไปนครเทวะจือเมิ่งจริงหรือ เด็กสาวมองหยุนเช่อด้วยสายตาหวาดหวั่นและห่วงใยก่อนส่ายหน้าไปมาขณะกล่าวต่อไม่ได้นะท่านจะไปไม่ได้นครเทวะจือเมิ่งอันตรายมากผู้คนที่นั่นล้วนแต่เชี่ยวชาญด้านพลังวิญญาณสามารถกักขังความคิดคนไว้ในห้วงมายาได้โดยง่ายท่านจะไปไม่ได้นะ ข้าจะไปหาท่านป้ามันต้องมีทางออกอื่นแน่ ขณะที่ฮั่วฉายหลี่กำลังจะหันหน้าจากไปหยุนเช่อกลับรั้งนางไว้อย่างนุ่มนวลฉายหลี่ข้ารับปากเทพบิดร ของท่านไปแล้วไม่อาจผิดคำพูดได้ แต่ว่า ในตาของฮั่วฉายหลี่ทอประกายดุจม่านหมอกแหลกสลายนางที่สามารถเล่นสนุกตามใจในแดนสุขาวดีได้ย่อมไม่เคยนำนครเทวะจือเมิ่งไปเชื่อมโยงกับคำว่าน่ากลัวมาก่อน หากเวลานี้พอนึกภาพว่าหยุนเช่อจะต้องเดินทางไปเพื่อยืนหยัดด้วยตัวเองเป็นเวลา5 ปีตามลำพังแล้วมุมมองที่เด็กสาวเคยมีต่อนครเทวะจือเมิ่งในอดีตพลันถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหน้าพรั่นพรึงขึ้นมา หยุนเช่อส่ายศีรษะสีหน้าปราศจากความกังวลอันใด อันที่จริงบททดสอบที่เทพบิดรของท่านมอบให้นับว่าเกินกว่าที่ข้าคาดเอาไว้มากด้วยศักดิ์ฐานะและตำแหน่งของท่านต่อให้มอบบททดสอบที่ยากลำบากกว่านี้เป็นร้อยเท่าให้ข้าก็ยังสมเหตุสมผล ฉายหลี่ท่านยังจำที่ข้าเคยกล่าวไว้ได้หรือไม่ หยุนเช่อยกมือสัมผัสแก้มของเด็กสาวอย่างอ่อนโยนภาระและแรงกดดันที่เทพบิดรของท่านต้องแบกรับสมควรเกินกว่าที่พวกเราจะเข้าใจตัวข้าไม่มีสิ่งใดนอกเหนือจากความรักที่ท่านมอบให้ไร้กำลังหรือคนหนุนหลังแต่เทพบิดรของท่านกลับยังยอมถอยให้พวกเราถึงเพียงนี้นี่เป็นพรจากฟ้าที่ข้าไม่กล้าแม้แต่จะคิดฝันก่อนได้มาเยือนนครเทวะเจ๋อเทียนด้วยซ้ำเวลา5 ปีนี้เทพบิดรของท่านต้องการทดสอบว่าความรักของพวกเราจะชืดชาลงทีละน้อยเมื่อต้องอยู่ห่างกันหรือไม่และยังหวังจะทดสอบว่าข้ามีปัญญายืนหยัดหรือกระทั่งประสบความสำเร็จในนครเทวะด้วยลำแข้งตัวเองโดยปราศจากความช่วยเหลือหรือเปล่า บททดสอบนี้ถือเป็นความเมตตาอันมากล้นที่มอบให้แก่ข้าเป็นบทพิสูจน์ที่ข้าต้องตอบแทนไม่อย่างนั้นหากเรื่องแค่นี้ยังไม่มีปัญญาทำสำเร็จแล้วข้าจะคู่ควรกับเทพธิดาไฉหลี่ของข้าได้อย่างไร ฮั่วฉายหลี่ส่ายหน้าข้าไม่จำเป็นต้องให้ท่านพิสูจน์อะไรทั้งนั้นขอเพียงท่านปลอดภัยก็พอแล้ว แต่ข้าจำเป็นต้องทำหยุนเช่อตอบเสียงแผ่วข้าจะไม่ยอมให้ฉายหลี่ของข้าต้องถูกผู้คนเยาะเย้ยในอนาคตเพียงเพราะข้าเป็นอันขาด ฮั่วฉายหลี่กระพริบตาปริบๆก่อนพึมพำคล้ายพูดกับตัวเองข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านต้องพูดแบบนี้ ระยะเวลา5 ปีนี้จะว่าสั้นก็สั้นจะว่ายาวก็ยาวทั้งยังเป็นช่วงละเอียดอ่อนยิ่งอีกด้วย ละเอียดอ่อนฮั่วฉายหลี่ พึมพำ หยุนเช่อยิ้มรับหากจำไม่ผิดท่านเคยกล่าวไว้ว่าในอีก3 ปี6นครเทวะและเผ่ามังกรจะเข้าเฝ้าจักรพรรดิหุบเหวในแดนสุขาวดีใช่หรือไม่เทพบิดรของท่านอยากจับพวกเราแยกกันก่อนเพื่อป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้าอย่างไรเสียหากพวกเรา อยู่ด้วยกันตลอดเวลา3 ปีต่อให้ปิดบังอำพรางขนาดไหนก็คงไม่พ้นความแตกอยู่ดีถึงตอนนั้นแรงกดดันจากทั้งแดนสุขาวดีนครเทวะเซินหลัวหรือแม้กระทั่งภายในนครเทวะเจ๋อเทียนเองก็จะถาโถมเข้ามาต่อให้เทพบิดรท่านไร้กาจปานใดก็คงยากจะรับไหวแรงกดดันที่เทพบิดรท่านต้องเผชิญในงานชุมนุมแดนสุขาวดีคงสุดจะจินตนาการแล้วช่วงเวลาที่ข้าพำนักในนครเทวะจือเมิ่งถือเป็นบททดสอบสำหรับข้าแต่ก็ถือเป็นการปกป้องพวกเราทั้งคู่ไปในตัวเช่นกันข้าเชื่อว่าเทพบิดรของท่านที่รักท่านยิ่งกว่าชีวิตตัวเองจำต้องอาศัยช่วงเวลานี้ในการวางแผนขบคิดชั่งน้ำหนักและเตรียมตัวเพื่อหาหนทางรับมืออันประเสริฐสุด ยังมีอีกเรื่องท่านเคยกล่าวว่าองค์เทพอู่เมิ่งกับองค์เทพเจวิหลัวต่างเป็นสหายรักของเทพบิดรท่านที่เทพบิดรต้องการส่งข้าไปยังนครเทวะจือเมิ่งโดยเฉพาะบางทีอาจเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตของพวกเราด้วยเช่นกัน ฮั่วฉายหลี่จ้องมองหยุนเช่อแววตากังวลและหวาดหวั่นเริ่มละลายหายไปช้าๆก็ได้ นางก้าวเท้าโผล่เข้ากอดหยุนเช่อไว้แน่นสุดแรงคล้ายต้องการหลอมตนเองเป็นหนึ่งเดียวกับชายหนุ่ม5 ปีข้าจะรอท่านท่านจัดไม่สิ ท่านต้องผ่านบททดสอบได้อย่างงดงามเป็น10 เท่าร้อยเท่าเหมือนเช่นก่อนแน่ท่านจะต้องปลอดภัยจะต้องแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม เสียงของฮั่วฉายหลี่เริ่มกลายเป็นเสียงสะอื้นนางไม่อาจกล่าวคำใดออกมาได้อีกหัวไหล่บางสั่นระริก บทสนทนาของทั้งสองลอยเข้าหูองค์เทพฮั่วซินที่กำลังเหินร่างจากไปอย่างชัดเจน เด็กคนนี้ฮั่วฝูเฉินพึมพำเบาๆดวงเนตรที่สาดประกายเจิดจ้าปรากฏแววพร่ามัวชั่วขณะ เจ้าคิดส่งตัวมันไปนครเทวะจือเมิ่งเพื่อให้ทางนั้นพามันดิ่งลงสู่ห้วงฝันหรือ เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นเป็นฮั่วชิงหญิงที่ปรากฏตัวขึ้น ข้างกายฮั่วฝูเฉินอย่างแช่มช้า ใช่ฮั่วฝูเฉินยอมรับเสียงเรียบไม่ว่ายังไงข้าก็ต้องยืนยันให้ได้ว่าความรู้สึกที่มันมีให้แก่ชายหลี่เป็นของจริงไม่อย่างนั้น มันจะคู่ควรให้ข้าถอยให้ได้อย่างไร ฮั่วชิงหญิงขมวดคิ้วเล็กน้อยข้าเป็นพยานรู้เห็นเรื่องความรู้สึกที่มันมีให้แก่ชายหลี่มาตลอด เจ้าคิดจริงหรือว่าหยุนเช่อสามารถปิดบังตัวตนที่แท้จริงของมันภายใต้สัมผัสเทวะข้าได้ ชิงหญิงเจ้าเป็นคนที่ข้าไว้ใจที่สุดในโลกข้าจะไม่เชื่อเจ้าได้ยังไงฮั่วฝูเฉินถอนหายใจบางแต่ข้าเองก็ไม่อาจเชื่อหัวใจคนได้เต็มร้อยเหมือนกัน สีหน้าของฮั่วชิงหญิงยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เจ้าอยากพิสูจน์ความรักที่มันมีให้แก่ไฉหลี่เรื่องนี้ข้าไม่คัดค้าน แต่ทันทีที่หยุนเช่อดิ่งลงสู่ห้วงฝันความลับทั้งหมดของมันจะถูกเปิดเผยออกมา เรื่องประหลาดพิสดารทั้งหลายของตัวมันโดยเฉพาะท่านอาจารย์ที่มันกล่าวถึงนั่น สมควรเป็นตัวตนที่อาจทำให้ทั่วล่าต้องสั่นคลอน วางใจเถอะฮั่วฝูเฉินยิ้มรับเมิ่งคงฉานจะเป็นคนตรวจสอบด้วยตัวเองข้าไม่ยอมให้คนอื่นเป็นผู้ลงมือหรอก สีหน้าของฮั่วชิงหญิงผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดนางไม่กล่าวอะไรเพิ่มอีก3 วันผ่านไปในพริบตา นาวาปราณประณีตลำน้อยลอยอยู่เบื้องหน้าหยุนเช่อพร้อมแผ่รัศมีพลังเรื่อยเฉื่อยออกมา เทพบิดรฮั่วฉายหลี่ประสานนิ้วกุมมือหยุนเช่อไว้แน่นอย่างน้อยก็ให้ข้าไปส่งพี่หยุนถึงนครเทวะ จือเมิ่งด้วยเถอะ ดวงตาของเด็กสาวล้นด้วยน้ำตาขณะเอ่ยปากขอร้องอย่างเชื่อฟังทว่าฮั่วฝูเฉินกลับสะบัดหน้าหลบ ขณะ ตอบอย่างหนักแน่นไม่ได้ ภายในนครเทวะเจ๋อเทียนฮั่วฝูเฉินยังพอควบคุมสถานการณ์ได้อยู่แต่หากทั้งคู่เดินทางไปยังนครเทวะจือเมิ่งพร้อมกันมีโอกาสสูงเกินไปที่เรื่องของทั้งสองจะถูกเปิดเผย เทพบิดรพี่หยุนไม่เคยไปนครเทวะจือเมิ่งมาก่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่านครเทวะจือเมิ่งตั้งอยู่ที่ไหนนาวาปราณลำนี้ยังควบคุมด้วยปราณกระบี่พี่หยุนคงยากจะบังคับจนอาจเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายเทพบิดรข้าสัญญาว่าหลังส่งพี่หยุนถึงนครเทวะจือเมิ่งแล้วจะรีบกลับมาทันทีได้ไหม ฮั่วฝูเฉินยังคงเบนหน้าหลบไม่ยอมหรือกล่าวให้ถูกคือไม่อาจทำใจจ้องมองแววตาชวนเวทนาของลูกสาวตัวเองได้ที่ฉายหลี่พูดก็นับว่ามีเหตุผลฮั่วชิงหญิงออกหน้าแทนเดี๋ยวข้าไปส่งหยุนเช่อให้เอง ท่านป้า ฮั่วฉายหลี่ร่าเริงขึ้นมาทันที นางพยักหน้ารับทีรัวเยี่ยมเลยขอบคุณท่านป้า เฮ้อฮั่วฝูเฉินแค่นเสียงหากไม่ได้คัดค้านอะไร เมื่อมีฮั่วชิงหญิงไปด้วยฮั่วฉายหลี่ถึงค่อยวางใจได้บ้างเด็กสาวมองหยุนเช่อด้วยดวงเนตรดารา พร่าง พราย แม้ทุกสิ่งอย่างของชายหนุ่มจะประทับลึกลงในดวงจิตของนางมาเนิ่นนานแล้วหากฮั่วฉายหลี่กลับยังคงมองหน้าหยุนเช่อด้วยความรักใคร่ถวิลหาไม่ยอมปล่อยเวลาให้หลุดลอยไปแม้เพียงชั่วขณะ พี่หยุนจำที่ข้าบอกท่านไว้ให้ดีนะพอไปถึง นครเทวะ จือเมิ่งแล้วห้ามต่อยตีกับใครห้ามทำเรื่องอันตรายท่านต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ส่วนเรื่องประสบความสำเร็จอะไรนั่นไม่สำคัญเลยสักนิดท่านต้องระลึกอยู่เสมอว่าความปลอดภัยของท่านสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ห้ามเข้าใกล้ลำธารฝันกระซิบห้ามเฉียดใกล้หุบเขาดิ่งฝันห้ามสบตาคนในนครเทวะจือเมิ่งนานเกินไป ถ้าเป็นไปได้คงจะประเสริฐสุดหากท่านไปเสาะหาเขตแดนกักตนสักแห่งแล้วฝึกวิชาอยู่ในนั้นตลอด5 ปีไม่ต้องไปไหนหรือสุงสิงอะไรกับใครทั้งนั้น ยังมี ได้ข้าจะจำเอาไว้ หยุนเช่อตั้งใจทบทวนคำพูดของเด็กสาวตอนนี้ข้าไม่ได้แบกรับแค่ชะตากรรมของตัวเองคนเดียวแล้ว แต่ยังแบกรับอนาคตของเราสองไว้ด้วย ดังนั้นข้าจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีข้าขอสัญญาว่าจะกลับมาหาท่านในอีก5 ปีนับจากนี้แบบครบ32ไม่ตกหล่นแม้แต่ผมสักเส้น ฮั่วฝูเฉินยกมือกุมขมับห่างกันแค่5 ปีเองไหมทำไมถึงร่ำลากันเหมือนจะเป็นจะตายเสียให้ได้ ฮั่วชิงหญิงกล่าวสำหรับพวกเราเวลา5 ปี ผ่านพ้นในชั่วลัดนิ้วมือหากไฉหลี่แม้เกิดมาตั้งแต่หมื่นปีก่อนแต่กลับได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงมาไม่ถึง20 ปีมิหนำซ้ำความรู้สึกที่นางมีให้หยุนเช่อยังอยู่ในช่วงพลุ่งพล่านสูงสุดระยะเวลา5 ปีนี้ย่อมยาวนานและยากลำบากสุดแสนสำหรับนาง เฮ้อฮั่วฝูเฉินได้แต่ส่ายหน้าไม่ช้าก็เร็วเจ้าต้องตามใจนางจนเสียคนแน่ ในมือหยุนเช่อปรากฏไข่มุกที่บรรจุดวงแสงสีม่วงนับไม่ถ้วนลอยเวียนวนดุจดวงดาราอยู่ภายในคล้ายผีเสื้อวิญญาณสีม่วงเริงระบำอย่างเสรีกลางราตรีกาล5 ปี 1825 วันข้าสลักผีเสื้อวิญญาณ 1825 ตัวใส่ไว้ในมุกเม็ดนี้ผีเสื้อแต่ละตัวประทับด้วยคำพูดที่ข้าเตรียมไว้ให้ท่านเวลาท่านคิดถึงข้าก็ให้ปล่อยผีเสื้อวิญญาณออกมาตัวหนึ่งมันที่แบกรับเสียงและความรู้สึกของข้าไว้จะคอยอยู่เคียงข้างท่านเอง หยุนเช่อ นำมุกอายุยืนที่หัวฉายหลี่มอบให้ตนไว้ออกมาพร้อมขยับนิ้วแต่สัมผัสแสงวิญญาณของเด็กสาวอย่างแผ่วเบาด้วยมุกเม็ดนี้ ข้าเองก็สามารถสัมผัสดวงวิญญาณของท่านเสมือนมีท่านคอยอยู่เคียงข้างได้ทุกเวลาดังนั้นแม้เวลา5 ปีอาจยาวนานแต่ข้าจะไม่มีวันอยู่ตัวคนเดียว หากเมื่อใดที่ดวงวิญญาณของท่านรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาแสดงว่าข้ากำลังคิดถึงชายหลี่ของข้า อยู่ ฮั่วฝูเฉินกำหมัดแน่นบังเกิดความคิดอยากควักลูกตาตัวเองออกมา ไอ้เด็กนี่คำพูดไร้ยางอายพันนี้ยังกล้าพูดออกมาได้ แถมยังพูดกับลูกสาวข้าอีก ได้เวลาแล้วรีบไปซะ ฮั่วฝูเฉินที่ทำใจทนดูต่อไปไม่ไหวรีบโบกมือพร้อมส่งเสียงคำรามทันทีท่วงท่าสภาวะสงบนิ่งสูงสักหลักสลายไม่เหลือชิ้นดี ฮั่วชิงหญิงขยับร่างวุบไหวขึ้นไปบนนาวาปราณนางสะบัดมือครั้งหนึ่งหยุนเช่อก็ถูกสายลมอ่อนโยนหอบตามขึ้นมาบน นาวา ไปเถอะ หลังกล่าวสองคำปราณกระบี่ก็แผ่พุ่งนาวาปราณลำน้อยเหินบินขึ้นสู่ฟ้าฮั่วชิงหญิงทราบว่าหากนางยังไม่ยอมตัดสินใจเด็ดขาดฮั่วฉายหลี่มีหวังก่อมือ หยุนเช่อไม่ปล่อยจนถึงพรุ่งนี้แน่ พี่หยุน นาวาปราณลำน้อยเหาะออกมาไกลลิบในพริบตาหากเสียงตะโกนของเด็กสาวกลับยังคงดังไล่หลัง พี่หยุนท่านต้องรักษาตัวด้วยนะ อย่าลืมคิดถึงข้าแม้แต่วันเดียวด้วย ข้าจะรอท่านอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าจะไม่ข้องแวะกับบุรุษหน้าไหนจะไม่เรียกใครเป็นพี่ด้วย พี่หยุนจำคำของท่านไว้นะอนาคตของเรา เสียงของฮั่วฉายหลี่ยิ่งมายิ่งแผ่วเบาซ้ำยังเริ่มกลายเป็นเสียงสะอื้นให้อย่างไม่อาจควบคุม จวบกระทั่งสุมเสียงของเด็กสาวเลือนหายไป หยุนเช่อค่อยหันกลับไปมองในที่สุด หากในพริบตาต่อมาชายหนุ่มก็สะบัดหน้ากลับมาอีกครั้ง ตึง ร่างของฮั่วฉายหลี่กระแทกเข้าใส่ม่านปราการอย่างแรงขณะไล่ตามหลังหยุนเช่อกับฮั่วชิงหญิงเด็กสาวร่วงลงสู่พื้นหากกลับไม่ยอมลุกขึ้นนางเพียงเหม่อมองนาวาปราณลำน้อยค่อยๆเลือนหายไปจากสายตา โลกของฮั่วฉายหลี่คล้ายกลายเป็นว่างเปล่าขึ้นมาทันตา นิ้วมือของนางไม่อาจสัมผัสตัวหยุนเช่อได้อีกทั้งเสียงหัวเราะและการหยอกเย้ากันไปมามาลายหายสิ้นดวงตาที่อบอุ่นอยู่เป็นนิจไม่มีอยู่อีกต่อไป นางไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนกว่าจะลุกขึ้นยืนอีกครั้งอย่างช้าๆฮั่วฉายหลี่เม้มปากแน่นพยายามไม่ส่งเสียงหากม่านหมอกพร่ามัวในดวงตากลับไม่ยอมจางหายไป ฮั่วฝูเฉินเพียงเฝ้ามองอย่างเงียบงันหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนสับสน ยามนี้เองฮั่วฉายหลี่ค่อยหันหน้ากลับมามองมัน ดวงหน้าขาวนวลดุจหิมะเปรอะด้วยคราบน้ำตาดวงเนตรเปียกชุ่มเศร้าสร้อยชวนให้ทุกคนที่พบเห็นต้องใจ สลาย ดวงตาคู่งามที่เคยสุกสกาวของฮั่วฉายหลี่หม่นหมองลงจนไม่เหลือประกายเดิมราวกับดวงดารานับไม่ถ้วนที่เคยเปล่งแสงอยู่ในดวงเนตรของนางจากไปพร้อมกับหยุนเช่อ เทพบิดา เด็กสาวเอ่ยปากด้วยเสียงแหบพร่าเล็กน้อย ข้าอยากเข้าค่ายกลเจ็ดดาราทอลายสวรรค์ ประโยคนี้ทำให้ฮั่วฝูเฉินต้องใจสะท้าน เพราะมันรับรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนจากตัวฮั่วฉายหลี่ ฮั่วฝูเฉินสบตาลูกสาวตัวเองขณะกล่าวเนิบช้าหลังเข้าค่ายกลเจ็ดดาราทอลายสวรรค์ไปแล้วหากไม่อาจผ่านการทดสอบจากเจ็ดเจ้ากระบี่ลูกจะไม่อาจกลับออกมาได้อีกลูกคิดดีแล้วแน่นะ เจ็ดเจ้ากระบี่แห่งนครเทวะเจ๋อเทียนแต่ละคนล้วนต่างค้ำจุนมันคากระบี่ขั้นสูงสุดเจ็ดแขนงเอาไว้ ฮั่วฉายหลี่ขยับริมฝีปากบางตอบกลับด้วยน้ำเสียงคล้ายอยู่ในห้วงฝันพี่หยุนไม่ใช่สวะที่ลอยล่องตามกระแสน้ำเขาคือแสงสว่างอันเจิดจรัสของโลกนี้ทั้งอิสระเสรีและเหนือชั้นแต่เพื่อข้าแล้วเขากลับ ยอมกลับมายังนครเทวะเจ๋อเทียนด้วยกันเพื่อข้าแล้วเขายอมเดินทางไปยังดินแดนต่างถิ่นอันไกลโพ้นเพียงลำพัง อนาคตของเราสองไม่สมควรเป็นพี่หยุนแบกรับคนเดียว ฮั่วฝูเฉินพยักหน้ารับช้าก่อนขานรับการตัดสินใจอันโหดร้ายนี้ด้วยเสียงแผ่วเบาตกลง มันส่งเจ้าไปยังนครเทวะเจ๋อเทียนตามที่เจ้าว่าไว้จริงๆด้วยหลีซอ พึมพำ ตอนที่ฮั่วฝูเฉินกล่าวถึงบททดสอบสุดท้ายออกมาแม้ฮั่วฉายหลี่จะตอบสนองรุนแรงที่สุดแต่นางก็แค่เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของ หยุนเช่อและกลัวว่าจะต้องแยกจากกันเท่านั้นส่วนคนที่ตะลึงที่สุดย่อมไม่พ้น หลีซอ ก่อนหน้านี้ท่านคิดว่าข้าเอาแต่พูดเหลวไหลเหรอ หยุนเช่อถาม หลีซอตอบเสียงแผ่วข้าแค่รู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างข้าไม่เข้าใจว่าเจ้าคาดเดาการตัดสินใจของฮั่วฝูเฉินล่วงหน้าได้แม่นยำปานนั้นเยี่ยงไร หยุนเช่อรีตาตอบว่ากันตามตรงทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มาก หลีซอท่านสังเกตเห็นหรือไม่แม้คนของนครเทวะจะมีพลังฝีมือเหนือกว่าคนบนแดนเทพอย่างเทียบไม่ติดแต่พวกมันกลับดูเหมือนหยุนเช่อขบคิดสักพักก่อนเอ่ยคำพูดประหลาดออกมาจะใส ซื่อกว่ากันเยอะ ใสซื่อกว่าหลีซอทวนคำอย่างงุน งองอ ข้าพูดแบบนี้ดีกว่าหยุนเช่ออธิบายถ้าหากบิดาของฉายหลี่เป็นคนแบบเดียวกับซิงเจวี่คงหรือ เชียนเย่ฟ่านเทียนท่านไม่คิดหรือว่าข้าคงเข้าหามันลำบากกว่านี้เยอะ อ้อหยุนเช่อเพิ่งกล่าวจบก็นึกขึ้นได้ตอนที่ท่าน ร่วงหล่นมาถึงมือข้าซิงเจวี่คงกลายเป็นคนพิการส่วนเชียนเย่ฟ่านเทียนก็ลงหลุมไปแล้วท่านไม่ค่อยรู้จักมักคุ้นกับพวกมันหรอก